วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ประเทศไทยอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด-19 ครั้งที่ 3 ทั่วประเทศไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อน ร้านค้าและกิจการมากมายปิดตัวลง เพราะทนพิษความย่ำแย่ของเศรษฐกิจไม่ไหว คนจำนวนไม่น้อยตกงาน และเริ่มต้นทำสิ่งที่พอจะทำได้ เพื่อให้มีรายได้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย รายงานข่าวที่เพิ่งดูมาเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว นำเสนอความเปลี่ยนแปลงที่ต่างไปอย่างมากของถนนข้าวสาร ที่แต่ก่อนเต็มไปด้วยผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านอาหาร ร้านนวด ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายของที่ระลึก ผับ บาร์ และที่พัก มีการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง บริการ และซื้อขายสินค้ากันอย่างคึกคัก แต่สภาพในทุกวันนี้คือ กิจการและร้านค้าส่วนใหญ่ปิด มีประกาศขายกิจการ ขายตึก มีแต่ความเงียบที่น่าสลดใจ ถนนข้าวสาร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ ที่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยรู้จัก ร้านค้าเปิดกิจการเพื่อต้อนรับ และรองรับการให้บริการชาวต่างชาติ มีพนักงานที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาไทยได้ ก็อยู่ในละแวกถนนข้าวสารได้สบายๆ สภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ของถนนข้าวสาร ก็ยังไม่ทราบว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ จะกลับมาเหมือนเดิม หรือคึกคักกว่าเดิมได้เมื่อไหร่ ก็คงเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าดูกันต่อไป และได้แต่หวังว่า ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับที่นั่น จะยังคงมีพลังใจ ทั้งผู้คนที่กำลังเฝ้ารอที่จะมาเยือน และผู้คนที่รอต้อนรับผู้มาเยือน แล้วเราจะเจอกันในวันที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง